วันนี้เราจะพาดูผลการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในยางพารา ครบกำหนดที่จะเก็บไปขายนะครับ โอ้โห หนักมากท่านผู้ชม ผู้ควบคุมนะครับ การกรีดบ่นเลย หนักจริงๆ สุดยอด การใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ได้ผลจริง เห็นผลจริงมา สอง ปีแล้ว แนะนำชาวสวนยางที่สนใจใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในการผสมยาฆ่าหญ้าฉีดพ่นในการผสมน้ำกรดหยอด เพื่อให้ยางแข็งตัวเร็ว ในการผสมปูนทาหน้ายาง หรือแม้แต่ฉีดพ่นหน้ายางเดี่ยวๆ ทุกเจ็ดวันก็ได้ หรือจะหยอดโคนต้นละ สามซีซี ต่อ สิบห้า วันก็ดี ในการทดลองพ่นโดรนการเกษตรได้ผลดีมาก แต่ในการใช้วิธีอื่นก็ได้ผลไม่แตกต่างกัน ใช้ง่ายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีสวนยาง ท่านจะไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเอาขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายใส่เท่าไหร่ ไม่ต้องกังวลแล้วครับ ไม่ต้องใส่ครับ วิธีนี้ถ้าจะเอาจริงๆแล้วเอาเป็นตัวอย่างได้นะครับ ชาวสวนยางทั่วประเทศครับ แนะนำการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ผสมกับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่จะใช้ในสวนยางในการดูแลนะครับ ในการให้ผลผลิตไม่ต้องห่วงเลยครับ หนักมาก และให้ผลผลิตต่อเนื่อง กรีดง่าย เปลือกนิ่ม หน้ายางไม่ยุบ เปลือกไม่แข็ง โรคราที่ใบก็ไม่มี ใช้ง่ายครับ ใช้ในการฉีดพ่นก็ได้ ท่านอาจจะมีเครื่องฉีดทุก สิบห้า วันก็ได้ ฉีดทั้งหน้ายาง ฉีดทั้งโคน ฉีดทั้งแผ่นดินได้หมดเลยครับ นี่นะครับ ลักษณะขวดของโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นสารที่ปลอดภัย งานวิจัยของดร.กร Sukkasem นะครับ น้ำยางสีขาวสวย ส่วนพื้นดินจะมีพื้นดินที่โครงสร้างดินที่ดี ดินมีชีวิต ใบยางตกลงไป เราก็มีการฉีดพ่นหรือผสมยาฆ่าหญ้าฉีดเข้าไป ใบยางก็จะกลายเป็นปุ๋ย และยาฆ่าหญ้าก็ไม่ทำอันตรายรากของยาง นี่แหละครับ ชัดเจนมาก ชาวสวนหรือว่าผู้ควบคุมยอมรับในผลการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับ หก ขวดแถม สี่ ขวดด่วนเลย หมดเขตเมื่อครบจำนวนนะครับ รีบหน่อย ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ คือเบอร์ที่ติดต่อเพื่อสั่งซื้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือท่านจะเขียนเข้ามาใน ไลน์ แอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง คือชื่อผลิตภัณฑ์นั่นแหละครับ แต่เป็นตัวเล็ก R ตัวเล็ก D ตัวเล็ก สองห้าห้าหนึ่ง ท่านเข้ามาคุยหรือว่าสั่งซื้อได้ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดได้มีการคัดเลือกมาเป็นระยะเวลา สอง ปี แต่โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของงานวิจัยของดร.กร สุขเกษม ได้มีการทดลองร่วมกับศูนย์วิจัยยางพาราฉะเชิงเทราได้ผลเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน มีการจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ มีมีงานวิจัยจากหน่วยงานภาครัฐ เชื่อถือได้ มีงานวิจัยยืนยัน รับรองเลยครับ สารนี้ปลอดภัยด้วย ลดต้นทุนด้วย ทำให้ต้นไม้อาอายุยืนด้วย และต้นไม้ไม่เป็นโรค กินอาหารได้ดีใบแตกสวยพักตัวสั้นนะครับ ดร.กร สุขเกษมนะครับ ได้มีการทดลองมาระยะยาวนาน อยากให้ท่านได้นำงานดีๆ เหล่านี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ให้ท่านได้เงินได้ทองนะครับ หรือท่านจะใช้กับกิ่งตอนนะครับ หยอดเข้าไปหรือว่าฉีดพ่นก็ได้นะครับ ต้นฝรั่งก็ให้ผลผลิตดี มีชาวนานะครับที่คุณจันฉายเขารู้จักญาติญาติกันนำไปใช้ที่สุพรรณบุรีนะครับ ปรากฏว่าข้าวสวยงามเมล็ดเต่งก็แกก็ส่งภาพมาให้นะครับ ว่าใช้กับข้าวได้ดี แม้ราคาข้าวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่เมล็ดสวยมาก เจ้าของยิ้มเลยนะครับ เอาเป็นว่าความสุขทางใจได้ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หลากหลายครับ ใช้กับนาข้าวได้ ใช้กับทุเรียนได้ ใช้กับยางพาราได้ สารตัวนี้เป็นสารในอนาคตจะใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วทั้งประเทศ ช่วงนี้ก็ต่างประเทศก็นำไปใช้เหมือนกัน เป็นสารที่มีพลัง สารสารทรงพลังที่ทำให้ดินน้ำดี